เราถึงน้ำตกสาริกาแล้วนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เราจะเสียค่าเข้านะครับ
คนละ40 บาท
โอเค โอเค เราจะเข้าไปดูมีอะไรบ้าง โอ้ น้ำตกสาริกา โอ้ น้ำตกน้ำมาจากสูงมากทุกคน ผมซูมให้ดูนะ โอ้ สูงมาก ผมคิดว่า40 บาทครบแล้วมันใช่ปะ
อืม
ดูแค่นี้ก็ครบแล้ว
กินข้าวดูน้ำตก
อันนี้เรียกว่าสาริกา Waterfall เขาใหญ่ National Park เหรอ
ใช่น้ำ
โอ้ โอเค โอเค ทุกคนเราจะหาที่นั่งแล้วก็นั่งแล้วก็รอปลาเอามาหาแล้วก็กินทีนี้นะครับ บรรยากาศโคตรดีเลยทุกคน โคตรดีเลยนะ ธรรมชาติมาก มาแล้วนะครับ อาหารเยอะมากเลยอาว่าน โอเค อันนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็อาหารแบบนี้ โอ้โห อร่อย น่ากินเลยอะยังไม่ชิมแต่น่ากินแบบอร่อยอยู่นะ โอ้โห ส้มตำ
ตำเผ็ด
อันนี้อะไรนะครับ ช่วยเปิดให้หน่อย
ข้าวผัดดีข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่ โอ้ เยอะมากทุกคนพิเศษหนึ่งเลย ถูกนะวันอันเนี้ยแล้วก็มีน้ำสองแก้ว แล้วก็มีอะไรครับผม <coughs> แมลงวันมาแล้ว แมลงวันก็หิว น่าจะหิวแล้ว โอเคปลาทับทิมอีกแล้วครับทุกคนไอลองชิมข้าวผัดก่อนนะครับข้าวผัดผมจะลองชิม อร่อยใช่ไหมแล้วก็เราจะบีบมะนาว
แต่ว่าแมลงกวน
ไม่เป็นไรธรรมชาติธรรมชาติน้อง เราบีบมะนาวแล้วก็ลองชิมอีกครั้งหนึ่งอาหารยังอุ่นๆอยู่โอเค ลองชิมปลาน้ำจิ้มปัดให้นะครับผม โอเคขอบคุณครับจะจิ้มแบบนี้ ใส่ตรงนี้ แล้วก็ปลา
อร่อยไหม
อร่อยผมกลัวอะไรรู้ไหมกลัวไปแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว กลัวอันนี้แหละเห็นไหมทุกคน ผมกลัวอันนี้แหละ นี่ ผมคิดว่าเวลาผมจะอ้าปากสำหรับกินข้าวแมลงมันจะเข้าไปด้วยในปากผม แบบนี้อ้า บอกให้ทุกคนกินข้าวก่อนนะครับ น่ากินมากทุกอย่าง
แมลงวัน
ทำแบบเมื่อกี้ที่ไล่แมลงวัน <laughs> ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็แดดออกแรงมาก แล้วก็ตอนนี้เราจะขึ้นไปที่นู่นนะครับ เราจะพยายามขึ้นสุดๆที่เราไหวนะครับ แล้วก็พาไปด้วยทุกคนนะ โอเค Sarika Waterfall, let's go. เดินเลย เดินเลย ยังไม่ไปไหน เหนื่อยหรือยัง โอ้ สูงมากทุกคน สูงมากๆเลยอะ ทางจะเป็นแบบนี้ มาจากตรงนี้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้เหนื่อยแล้ว <laughs> โอเค เราจะเดินเรื่อยๆ จะดูเราจะถึงจุดที่ไหน ดูบันไดเยอะมาก <laughs> คุณไปไหวปะเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าอันนี้เรื่องเล่นๆ <laughs> แต่เหนื่อยจริง โอ้ เหงื่อออกเต็มตัวเลยครับ แต่สูงมาก <laughs> โอ้ ถ้าเหนื่อยแล้วก็เห็นแบบนี้ ผมคิดว่าไม่เป็นไร โอ้โห โอ้ คนเยอะมาก สวยมากทุกคน Oh my god. เป็นอะไร <laughs> โอ้ ทุกคน อันนี้สูงมาก สูงมากจริง มีคนเยอะมากเลย โอ้ โอ้ เหนื่อยมากแต่วิวสวยมากทุกคน เราถึงที่ใกล้ที่สุดแล้วที่เราถึงได้ แล้วก็ดูคนนี้ เขามายังไง <laughs> มาแล้วเหรอ ถึงแล้วเหรอ เรามาได้ใกล้ที่สุดที่เรามาได้ นี่ ดู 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 โอ้ย
กลัว